ครับสวัสดีครับสวัสด ah, e ีครับวันนี้จงหลู่มาพบกับเรียกว่าลองพัพแฟชั่นหนุ่มแนนใช่ฮะคชาวเช้านี้ก็สดใสหรอดูแต่ที่เปิดรถตู้มาบางทีไม่น่าสดใสอะไรวิ้งวิ้งครับที่เห็นหัวฟูๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนอนเพิ่งตื่นนราเพิ่งตื่นกันเราได้เป็นสไตล์คน เรียกว่าชาร์จแบตแต่เรียกว่าชาร์จแบตหัวปู้ไฟช็อตนิดนึงชาร์จแบตชาร์จแบตกันมาครับครับผมนอนได้นอนนะครับคืนนอนนะครับนอนนะครับนอนนอนนอนน้อยนอนบ้างเขาเรียกว่านอนบ้างนอนแบบขอคอนเทนต์นอนขอคอนเนต์พอเป็นคอนเทนต์นะนอนทุกวันเลยจะนอนอะไรเยอะเออนอนทุกวันอยู่แล้วอยากทำงานแล้วเนาะใช่อยากทำงานเพราะผมรักในการทำงานมากสรุปสรุปไงเขาเรื่อยๆนะอะ วันนี้มาปรโมกับคนรักพี่ๆี่ครับใช่ครับเ,ออเป็นยังไงบ้างจริงแบบว่าเห็น,นแฟนๆแ,แบบก,กีฬาแฟนแบบได้ออกอากาศไปบ้างแล้วโอ้โหก,ก็ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเออหนังเออซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยมันมันได้ออกอากาศไปแล้วแล้วก็นั่นแหละดีใจที่เขายังรอกันแล้วก็แล้วก็เห็นฟีดแบกต่างๆว่าแบบโอ้ดีมากเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกชื่นใจ แทนทีมงานแทนทุกคนด้วยครับที่ว่าเราตั้งใจทําเต็มที่แล้วผลลัพธ์มันออกมาดีเกินคาดนะฮะใช่ครับแล้วก็แบบด้วยความที่ว่าซีรีส์นี้มันรอนานมากครับแล้วก็เห็นทุกคนแบบเอ้ยออกมาแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยดีใจที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะดูดูเสร็จแล้วแบบเฮ้ยมันสมการรอคอยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากครับกีป่ปีคะเรื่องนี้ที่แบบแฟนรอกันสองสองปีปสองปีกว่าสอง,สองปีกว่าใช่ครับ ผมก็รับบทเป็นมราครับเป็นคาแรคเตอร์ก็จะเป็นคนที่แบบว่าไว้ใจไว้ใจคนแบบเชื่อใจคนถ้าเกิดเรารักใครแล้วเรารักแบบเต็มที่แล้วก็สู้ตายเพาความรักอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเขาไปสู้กับ <c oughs> อะไรอะแย่งพี่บากันอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่นแหละแล้วก็เป็นคนเก็บตัวไม่ไอยพูดแต่ว่าจะแสดงออกกับคนที่แบบสนิทด้วยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ <c oughs> ประมาณนี้เขาผมครับก็เล่นเป็นทิศเหนือครับเป็นรุ่นพี่ปีสามก็ชื่อจริงทิศเหนือไงเออ นะครับก็เป็นคนแบบสไตล์ขี้เล่นนนั่แหละรครับไม่ซีเรียสกับชีวิตเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอยู่กับเพื่อนซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเขาทําอะไรเขาจะทําเต็มที่เลยครับก็แต่ว่าสุดท้ายก็ตามในเรื่องครับเขาก็ต้องหลีกทางให้เพื่อนเหมือนกันครับอะไรนี้อยอมเป็นคนที่แบบยอมเสียสละใช่ครับเพราะพี่เหนือเป็นคนที่เสียสละแบบมากเลยนะในเรื่องอใช่ครับแล้วทำไมเรามองว่าทำไมเขา <c oughs> เขาต้องเสียสละอะไรอย่างเงี้ยครับโหเขาทั้งแบบ เสียใจจากเรื่องที่แบบโดนแย่งคนรักแต่ก็แบบสละให้เพื่อนด้วยแล้วก็แบบต้องมานั่งปอบเพื่อนด้วยต้องมานั่งปอบคนที่รักและยังต้องมานั่งปอบใจตัวเองอีกนี่ครับผมรู้สึกว่าก็เป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนกันครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้ภาคนี้เราจะแบบไม่สมหวังเฮ้ยมันมันต้องรอติดตามมาดิมันต้องรอติดตามมาดิอาจจะมีมีเรื่องสมหวังอาจจะมีเรื่องสมหวังใช่ในเวอื่นในเวอื่นครับ เราไม่ได้มรูปเกี่ยวทางภองเขาเนาะไม่ไม่บอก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 อ่ะพอไม่พอแล้วครับพี่แบ็คเป็นยังไงบ้างหลังจากที่แฟนแบบบอกว่าโหเราคอยกันมานานมากได้ได้ดูมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ดีดีครับมันเหมือนเป็นเป็นของขวัญนะเนอะเรียกว่าของขวัญให้กับเราให้กับทีมงานให้กับทุกคนให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยเพราะว่าเราตั้งตารอซีรีส์เรื่องนี้มานานมากครับตั้งตารูตั้งตารึเปก็ประมาณนี้อะไรอ่ะอะไรครับ เมื่อวานนี้ตั้งตายครับทำไมอะพอได้ออกมาเราดูผลงานตัวเองจากที่เราแบบใครทำกันมานานหรืออะไรอย่างเงี้ยพอได้ดูเหมืนกันแล้วเราพอใจไหมคะอุ้ยพอใจเพราะว่าขนาดเราดูเรายังสนุกเลยเออเรายังสนุกหลายรอบใช่ใช่แต่ก็พอใจเพราะว่าตอนที่เราแบบตอนที่เราทั้งเวิร์กช็อปทั้งแสดงอย่างเงี้ยครับพวกเราก็มีความทั้งกุ้มใจทั้งแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะออกมาดีไหมเพราะว่าเรามีโจทย์ที่คือ ซีรีส์เนี้ยมันทิ้งช่วงห่างนานแล้วมันมีเวลาให้เตรียมตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็กลัวว่าแบบเฮ้ยถ้าคนมาดูแล้วอีกรอบหนึ่งแล้วแบบเขาผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเสียใจไปด้วยแต่แบบกลับกันเขาก็แบบเฮ้ยตอบแบบเหมือนมีผลตอบรับที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจอย่จากคอมเมนต์แบบว่าครั้งแรกเราทำไปอะไรเงี้ยพอมาในชั้นเนี้มันมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรยังไงบ้างไหมครับ เยอะต้องบอกว่าเยอะมากครับไม่ว่าจะ<อ>เป็นเ,เรื่องเนื้อเนื้อเรื่องอะไรด้วยความที่เป็นซีเด้วยความเป็นนิยายที่มันเก่าแล้วครับเนื้อเรื่องต้องต้องถูกอัปเดตนิดหนึ่งก็ปรับใช้คือ คือมันมันแยกออกจากกันเลยครับนิยายก็เป็นอีกนิยายหนึ่งแต่ว่าซีรีส์ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งเป็นเวนึงแต่ว่ามีความคล้ายกันอยู่นิดหน่อยแต่ว่าการดําเนินเรื่องอะไรต่างออกไปมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการคุยกับทีมงานของนักสแสดงกับทีมงานด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์คาแรคเตอร์ดีไซน์การแต่งตัวหรือว่าเขาก็มาขอคําแนะนําจากเราที่เรียนมอขอนแก่น มาเขจะเห็นว่าเอออะไรมีที่ไหนที่มันแบบว่าวิถีชีวิตในการใช้ประมาณนั้นเราได้มีส่วนร่วมเยอะเยอะมากใช่ไม่สถานที่ไหนที่แบบว่าเขาฮิตกันหรือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของที่นั่นนะต้องทํำยังไงเช่นฉากสะพานขาวเนี่ยถ้าคนทั่วไปเขาจะไม่รู้ว่าสะพานขาวนี้ต้องขอพรยังไงแต่เพราะเราเรียนพหมกันมาก่อนเราจะรู้ว่าเฮ้ยสะพานขาวเนี่ยมันต้องกั้นหายใจนะถึงขอพรได้อะไรประมาณนั้นครับอันนี้คือปปถ่ายที่มอญ ไม่ครับมีแค่แบบสถานที่ที่จำเป็นจำเป็นจำเป็นใช่แล้วก็มีกรุงเทพด้วยทะเลด้วยมีทะเลมีต่างๆอะไรอย่างเงี้ครับเบื้องหลังการถ่ายทำบ้างเมานิดหนึ่งเป็นยังไงบ้างครั้งก่อนเพราะจริเราแต่ละคนก็คือจัดกันมานานอยู่ทิ่กันอยู่แล้วก็เรียกเรียกได้ว่าเลอะเทอะเละเทะนะเละเทะมันมีมันมีให้เมาทุกเรื่องจะเจาะเรื่องของใครก็เมาได้หมดอ่ะถาะเรื่องของคนที่ไม่มาก่อนยินยินเหรอยังไงอ่า ในไงบ้างในกองเขาเป็นคนคนที่ง่วงอะ่ะเขาดูเหมือนง่วงตลอดเวลาถ้าเขาไม่ได้อยู่หน้าหน้าเซตเขาจะง่วงเขาจะหาที่นอนอะไรเซ็แบแเขาเซ็แบทอะไรเขาติดนอนใช่เขาติดนอนอย่างเดียวออแล้วก็เหมือนเขาพี่พี่พี่หิงเขาเตรียมตัวมาดีเหมือนกันครับอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องหลังกองเขาจะไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหลุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเหมือนแบบเก็บเก็บมาดีเก็บมาดีเข้ากองก็คือมีความตั้งใจใช่ครับ เขาเป็นคนที primo, ่แบบว่านั่นแหละก็ก็เซฟแบตตัวเองอะไรอย่างงี้แต่ว่าจะมีจะมีหลุดแค่จะมีหลุดแค่แค่ซีนในซีนคือเขาเป็นกังวลมากว่าถ้าเกิดเข้ารวมกับกับแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะหลุดขำอะไรเงี้ยเคยได้ยินว่ตัวละครของของที่พี่หยินเล่นนะครับมันเป็นตัวละครที่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขาจะซีเรียสตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่กับพวกเราคือเราจะเฮฮาได้ตลอดเราจะไม่ค่อยมาซีเรียสว่าเฮ้ยเราต้องทําหน้าแบบซีเรียสนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขามีเขาคนเดียวไงสมมุติว่าเราเล่นมุกไปอย่างเงี้ยเราขำได้แต่เขาจะไม่สามารถขำได้อันนั้นคือเรื่องทั้งยากของเขาในตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราสองคนนะคัเล่นอะไรบ้างในกองโอ้ไปเรื่อยครับเรื่อง่นี้ไถ้าเกิดก็นอนไปแล้วก็ทีมงานหาตัวไม่เจอก็มี เจอโซฟาที่ไหนเนี่ยแบบฉากกั้นตรงเนี้ยผมก็จะไปนอนหลังตรงเนี้ยแล้ววออยู่ไหนอะไรเงี้ยเออไปหาที่นอนลับใช่ใช่ประมาณนั้นก็แบบชิวๆเราก็เราก็เหมือนเหมือนทําตัวอยู่บ้านนะอยู่กองใช่แล้วครเพราะว่าแบบอยู่กองมันมีแต่แบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเหมือนเข้าใจกันง่ายอะไรง่ายเล่นได้ทุกอย่างทําได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับครับพี่พอลไม่เป็นไร พ้ยผมเนี่ยนอนอยู่คอนโดเลยไม่มา <c oughs> ไม่มาเลย <c oughs> ไม่มาเลย <c oughs> เนี่ยถามพี่วอลเนี่ยไม่ผมลืมมีวันหนึ่งผมลืมเว้ผม <c oughs> ผมรู้สึกว่าเหมือนดูผิดมั้งว่าวันนี้ผมไม่มีคิวทายผมก็เลยแบบโอเคตั้งในกาปกแล้วไม่ต้องตั้งในกาโปกคือแบบตั้งใจว่าจะนอนเลยวันนั้นตื่นมาบ่ายสองว่าคนโทรไปร้อยเลยรวมกันร้อยกว่าสายผมว่าโทรกลับไปฮัลโหลพี่ว่าไงมีอะไรอ่ะ ทำไมมึงไม่มาถ่ายผมแบบววันนี้มีถ่ายด้วยเหรอ, <laughs> อแล้วเรากลับไปย้อนดูคิวเออมีถ่ายจริงจริะแต่มีแค่แบบไม่กี่คิวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแต่ว่าก็มาถ่ายทันใช่หรือว่ามาถ่ายทันครับแต่เขาโยกไปโยกไปสีดแบบลหลังๆเลยอะอย่เรื่องนี้ยังมีอะไรชาติไหนเล่าชีวตมาแ้แบบอยากจะทำที่ดีกว่านี้อะไรอย่างงี้ยอีกไหมครับลูกค้าที่เราถ่ายทำอะไรเงี้ยโอ้จริงๆแล้วอะด้วยความที่เราเป็นนักแสดงต้องทำงานกับเรื่องเนี้ยเอาจริงๆเราก็ มันก็จะมีความคิดอยู่นิดนึงว่าเอ้ยอยากได้อีกอยากได้อีกแต่ว่าผมว่ามันดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆแล้วครับเพราะว่า,าด้วยความที่มันถ่ายมาสักร,ระยะหนึ่งแล้วพอเราพอเราทํางานอะไรมาเรื่อยๆมันก็จะมีชั่วโมงบินที่เยอะขึ้นประสบการณ์ที่เยอะขึ้นเราก็แบบเอ้ยมันอาจจะละเอียดได้กว่าน,นั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเวลาตอนที่พวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้มันจะเหมือนแบบเฮ้ยเรามีอะไรที่พร้อมกว่านี้แต่ว่าถ้าผมว่า อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นมันอาจจะมีข้อจํากัดเช่นอากาศหรือว่าต่างๆเงี้ยครับทำให้เราแบบทําได้สูงสุดแค่นั้นแต่ถ้าเรามานั่งดูตอนนี้ก็เราก็อยากให้ทาแบบทาได้ดีกว่านั้นแหละใช่แต่นั่นคือสูงสุดของที่พวกเราทําได้ก็บอกว่ามันมันดีที่สุดในขณะหนักนั้นๆแล้วที่เราทําเต็มที่มากมาฮะใช่ผมไม่สามารถให้ให้สิบได้เพราะว่ามันก็จะมีบข้อ อะไรบางอย่างผิดพลาดอะไรบางอย่างบ้างที่ผมอาจจะรู้หรือไม่รู้เอาเอาเป็นเอาปเป็นถามคนดูดีกว่าแปดจุดห้าแปดจุดห้าถึงเก้าเลยนะแบบแต่ความเต็มที่อ่ะคือเราแบบเราให้ประมาณนี้อยู่แล้วครับก็เกือบเกือบเต็มเลยครับส่วนมากก็ถามคนดูแล้วกันว่าอยากอยากให้เท่าไหร่ใช่ใช่ครับจริงๆตอนนี้คือแต่ละคนก็คือแบบก่อนหน้านี้มแต่ On, ไปเรียบร้อยแล้วมันอยากจะไปทงเพลงหรือมันอยากไปทำสายแสดงอยู่บอกว่าตอนต้องอยู่ในช่วงจังหวะเลยครับว่าถ้าหมูาบางทีแบบอาจจะมีงานหรือว่ามีอะไรต่างๆซีรีส์ต่างๆติดต่อมาอย่างเงี้ยครับก,ก็ก็น่าจะไปทางเรื่องการแสดงมากกว่าเพราะว่าเราจะแบบรับโอกาสไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องเพลงเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้จําเป็นขนาดนั้นหรือแบบเราต้องไปโฟกัสขนาดนั้นก็ค่อยทําทีหลังก็ได้ครับเรามานั่งดูก่อนว่าอะไรที่เราจําเป็นที่จะทา ของผมก็ก็ได้หมดอะได้หมดตัวเปิดอะตัวเปิดอะดดคือคือคือต้องบอกว่าเรามีโอกาสเข้ามาเยอะเยอะกว่าที่เราคิดมากๆไม่ว่าจะเป็นงานซีรีส์งานเพลงแล้วก็งานภาพยนตร์ซึ่งซึ่งโอ้โหพอพอมาดูตัวเองอะผลลัพธ์มันเออเราอยากกลับไปทําต่างสิ่งต่างๆมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็คว้าไว้หมดอะเก็บไว้หมดไม่ว่าจะ<ช><ช>เป็นดนตรีภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ก็ นั่นแหละก็อยากเริ่มมีไฟอยากทำขึ้นมาแล้วครับใช่เอาอะไรเข้ามาก่อนใช่เอาก่อนตอนนี้อ่แล้วเดี๋ยวต้องอาจจะเช็คบทด้วยเช็คเรื่องว่าสนุกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้โอ้โหเป้าหมายสูงสุดเหรอการไปเรื่อยๆหรือว่าอยากจะไปแบบเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเป็นทักวการ คือผมไม่แน่ใจว่ามันสูงสุดหรือเปล่าแต่ผมแค่แบบอยากอยากมีคุณค่าในเวเนี่ยคุณค่าก็คือแบบทุกคนชื่นชมเออชื่นชมในเรื่องของความสามารถหรือว่าชมว่าเรื่องนี้มันดีนะคืออันนี้มันของขวัญของนักแสดงมากๆเลยครับอันนั้นผม,มว่ารางวัลสูงสุดเลยแบบหุยนายเล่นดีมากเราเราอยากมาตามเพราะว่าเราได้แรงบาันดาลใจจากเรื่องราวต่างๆในหนังหรือว่า อะไรแบบเนี้ยเพลงคุณเพาะมากเออฟังแล้วรู้สึกอย่างงู้นอย่างเงี้ยเอออันนั้นคือแบบของรางวัลดีดๆนักแสดงนั้นอา,อาจจะเป็นเป้าหมายที่ผมคาดหวังไว้อะไรเงี้ยอยากเป็นโรโมเ,เลยครับผมก็ของผมก็เหมือนกันนั่นแหละอย่างพี่วอลอะไรครับก็ไม่ได้แบบมีเป้าหมายคาดหวังว่าจะเป็นนักแสดงที่ดีที่สุดหรือว่ามีรางวัลอะไรเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่า เราทําจุดนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นอินสปิเรชันใครสักคนได้ผมรู้สึกว่ามันก็ถือว่าดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตผมครับสุดท้ายฝากซีรีส์เราทางคู่ครั้งนี้ก็รังแบบออนไปแล้วกี่ปีแล้วสี่ครับสี่ปีครับสิบครับคือจะขึ้นทางแล้วใช่ครับฝากเลยพี่ว่าฝากก็ฝากซีรีส์คนรักรุ่นพี่ด้วยนะครับก็ ทุกวันเสาร์เวลา3ามทุ่มทาง VTV ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึง EP ที่4แล้วครับก็มันเข้มข้นออาต้องบอกว่าเข้มข้นมาแล้วอย่าลืมดูดีเรคเตอร์คัดด้วยที่จะมาวันศุกร์นะครับก็มี 1, 2, ึสก็ตามอาทิตย์เลยครับก็เริ่มวันศุกร์นี้นะครับ ก็ติดตามกันได้ครับใช่ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงพวกเราด้วยนะครับเพราะเราสองคนก็มีคนละหนึ่งเพลงครับประกอบซีรีส์ของพี่วอลก็จะเป็นแค่ของเรียนแบบครับผมก็ปล่อยไปแล้วฮะใช่ครับของของผมไม่สามารถบอกได้ครับตอนนี้ใช่ครับยังไม่ปล่อยครับแต่ว่าจะมีในซีรีส์แน่นอนครับรอติดตามครับใช่ครับขออ้อนวอนเป็นแบบคาแรคเตอร์ตัวละครของเราเองในเรื่องแทนตัวเองเป็นใครในเรื่องนักให้ดูซีรีส์เราไีมครับผม ก็ก็ไหนพี่บอกว่ารอก็มาแล้วนะก็มาดูกันเยอะๆนะครับผมรอนานมากเลยรึเปล่าสวัสดีผมนะครับไม่มีอะไรนะไอ้โดนแชร์ไอ้แมรดกแค่นั้นเองไอ้แฮกดลักแค่นั้นเองพูดน้อยเงินเยอะในเรื่องไม่พูดน้อยแต่ว่าคำคมต้องพูดน้อยไว้ก่อนเหมือนจะไม่ดูคม อคคติดตามข่า,ขาบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ